ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นลักษณะนิสัยที่ไม่เหมาะเพราะฉะนั้นผมก็ออกมาพูดไม่ได้ว่าต้องการเกาะกระแสนะแต่ถ้ามันจะมีกระแสก็ช่วยไม่ได้ เพราะผมอยากจะพูดว่าผมก็จ่ายไปหลายหลายล้านอยู่
อืม
นะน้องก็น่าจะทำตัวน่ารักแบบนี้แต่พูดไปมันก็เท่านั้นแหละครับเพราะว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ดังนอกจากอยู่ที่เมืองไทยเขาถึงมีชื่อเสียงแล้วก็ได้เงินครับ
โอ้พี่ณวัฒน์พูดคำนี้เลยเนาะพี่ณวัฒน์ขา
ไม่ดังหรอกครับจะดังได้ยังไงเอาจริงๆ follower เขามาก็ยังเป็นหลักแสนก็ไม่มีอะไรนะครับ
อืม อืม
ต้องพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาเนี่ย เกาะแน็กดัง
อื
โอ้โ
ม
แล้วแน็ก PK กับเขาอะจนเขามีชื่อเสียงแล้วแน็กก็ลากเส้นเรื่องพาเขามาอีก
ห อืม
จนในที่สุดเนี่ยเขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย วันแรกที่มาจริงจังเนี่ยคนไปรอรับที่สนามบินเนี่ย เหมือนแบบโอ้โหเหมือนศิลปินเกาหลีเลยผมก็ดูอยู่ตลอดเพราะผมตามเขาตั้งแต่เขาอยู่เกาหลี
อืม
อืม
เขามาแตะสนามบินสุวรรณภูมิผมก็เอ้ยตัวจริงเป็นยังไงเดี๋ยวขอดูสักนิดนึง
อืม
แล้วผมก็ติดต่อไปขอไลฟ์กับเขาอะไรเงี้ยเขาก็รับงานผมมีความรู้สึกว่า
อืม
คือคนเกาหลีเนี่ยพูดตรงๆเขาไม่ได้นิยมสไตล์เน็ตไอดอลหรอกฮะเขาชอบนักร้องเขาชอบเคป๊อปเขาชอบวงเกิร์ลกรุ๊ป
อืม อืม
นะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้เท่าไหร่อ่ะพูดตรงๆนะเขาชอบซีรีส์เขาชอบดราม่าละครเขาชอบนักร้องผมไม่เห็นเขารู้สึกดังเลยอันนี้ผมก็คิดเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมก็ถามเพื่อนนะว่า
อืม อืม
เฮ้ยแกรู้จักไหมกามินที่อยู่ที่เมืองไทยอ่ะเขาไม่รู้จักหรอกผมส่ง
อืม
TikTok ไปให้เพื่อนดูเขาก็ไม่รู้จักหรอกครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีชื่อเสียงที่นั่น
อืม
แล้วเขาก็ไม่สามารถจะไปมีชื่อเสียงที่อื่นนอกจากมาเมืองไทยเพราะว่าคนไทยเป็นคนที่แบบอะไรอ่ะรักเมตตาชอบอะไรที่มันแบบ
อืม
entertain มีความสุขที่ได้มองนะบางคนซื้อของไม่คิดว่าจะใช้ไม่คิดว่าจะกินก็ซื้อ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 เพื่อจะเอาใจบางคนหาเช้ากินค่ำแต่ส่ง Universe อันหนึ่ง20,000 กว่าบาทรัวๆๆๆๆเป็น10 อัน20 อัน
อืม
มันก็คือกิเลสมันทำให้เกิดคนที่มันไม่เคยมีอ่ะมันก็นึกได้ว่าโอ้โหเงินทองมาไหลมาเทมามาขุดกัน
ค่ะ
มันก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยเราก็คนหนึ่งนะที่เราไปให้เขาขุดด้วย
อืมพี่ณวัฒน์ขา
อืม
ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจเราก็เลยบอกว่าเอ้ยต้องไม่ลืมนะ
ถาม ค่ะ
ถ้าไม่ใช่คนไทยอ่ะคุณก็ไม่มีโอกาสแบบนี้ไม่ได้เงินแบบนี้หรอกเพราะฉะนั้น
ครับ
การที่จะจับจ้วงใครไม่ว่าจะเป็นแน็กหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังเยอะๆนิดหนึ่ง
ค่ะพี่ณวัฒน์ขาถามเลยเพราะว่าพี่ณวัฒน์ร่วมงานกับกามินกับแน็กตั้งแต่แรกๆเลยเนาะรักโปรโมทจริงไหม
ผมว่ารักจริงนะ
อืม
อืม
แรกๆเนี่ยไลฟ์แรกๆผมมีความรู้สึกว่า